หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางออกจากหมู่บ้านเพื่อกลับไปยังเหอหมาน พระเอกขี่ม้าและใช้เชือกมัดนางเอกไว้และลากนางให้เดินตาม นางเอกถามว่าทำไมต้องมัดนางไว้ นางเอกสงสัยว่าพระเอกเป็นกลุ่มของกุยเชาเพราะเขารู้เรื่องกุยเชาเป็นอย่างดี แต่พระเอกกลับบอกว่าอย่าเอาเขาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนั้น และนางยังคิดอีกว่าแม่ทัพหนานอาจจะเป็นคนสั่งให้คนมาปลุกกุยเชาก็ได้ พวกเรากับเหอหมานไม่เท่ากับโดนหาที่ตายหรอ นางถามแล้วเดินตามเขาไปเรื่อยๆ แล้วนางก็ปลดเชือกในมือออก ซึ่งก็พบว่าเขามัดนางไว้แค่หลวมๆ นางจึงคิดว่าจะหนีหรือไม่หนีดีนะ แต่ก็คิดขึ้นได้ว่ายังไงก็ต้องกลับไปหายา ถ้าไปกับพระเอกก็จะปลอดภัยกว่า คิดได้เช่นนั้นนางก็มัดมือไว้เหมือนเดิม แล้วเดินตามไปกับพระเอกอย่างเงียบๆ พระเอกที่รู้ทันก็แอบเหลือบมองนางแล้วก็อมยิ้ม นางเอกได้ใส่หมวกเพื่ออำพรางใบหน้าก่อนเข้าพักที่โรงเตี๊ยม พวกเขานั่งที่โต๊ะเพื่อสั่งอาหารรับประทาน นางเอกถามพระเอกว่าในเมื่อเจ้าคิดจะจับข้าแล้วทำไมวันนั้นที่วัดร้างเจ้าจึงปล่อยข้าไป เจ้าคิดว่าทำไมข้าถึงปล่อยเจ้าไปล่ะพระเอกถาม หรือเป็นเพราะว่าเจ้าจำข้าไม่ได้นางพูดแล้วก็หันไปสบตาพระเอก พระเอกนิ่งไปสักพักหนึ่งนางเอกก็ขำออกมาแล้วนางก็พูดขึ้นมาว่า ข้าไม่เชื่อหรอก พระเอกที่นั่งนิ่งอยู่ เขาก็คิดย้อนกลับไปตอนเด็ก เป็นภาพที่เขานอนสลบอยู่บนเตียง หน้าของเขามีรอยขีดข่วนเต็มไปหมด หัวของเขาถูกพันด้วยผ้าพันแผลสีขาว เขารู้สึกตัวขึ้นมาและมองไปที่หน้าแม่ของเขาผู้ที่เรียกชื่อเขาว่า สิ้นไปเจ้าฟื้นแล้วหรอ แต่กลับพบว่าเขามองหน้ามารดาของตัวเองไม่ชัด และถามว่าเจ้าเป็นใคร ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับผู้เป็นแม่เป็นอย่างมาก หมอบอกว่าเขาศีรษะกระแทกเลือดคั่งกดสมองทำให้เกิดความเสียหายต่อสมอง เขาจึงเป็นโรคลืมใบหน้านางเอกที่เห็นเขานิ่งไปสักพักจึงดีดนิ้วเพื่อเรียกสติเขา นางถามว่าเจ้ายังไม่ได้บอกข้าเลย แต่เขากลับไม่พูดและถามนางว่าเหยียนหนานซิง เจ้าบอกข้ามาดีกว่า ว่าเจ้าไปล่วงเกินแม่ทัพหนานได้ยังไงกันแน่ นางเอกที่กำลังดื่มชาอยู่ถึงกับชะงัก นางจึงคิดว่าจะแต่งเรื่องหลอกเขาเพื่อหยั่งเชิงเขาดูก่อน โดยโกหกว่าคนที่ไปกับนางและแม่ของนางนั้นเป็นพี่หญิงของนางที่มีรูปร่างเหมือนผู้ชาย แต่พระเอกกลับบอกว่านางพูดจาเหลวไหล เพราะคนที่ตกน้ำเห็นชัดๆว่าเป็นผู้ชาย แล้วบอกว่าคำพูดของนางเชื่อถือไม่ได้สักนิด สักพักก็มีลูกค้ากลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาในโรงเตี๊ยม พูดคุยกันถึงนางเอกและแม่ที่ถูกประกาศจับ พวกเขาพูดถึงนางเอกว่านางเอกเป็นคนหลายใจ เพราะมีคนเห็นว่าทุกวันมีคนเข้าบ้านของนาง ซึ่งเป็นผู้ชายเดินเข้าออกไม่ซ้ำหน้า นางเอกที่กำลังนั่งทานอาหารอยู่ ก็คิดกลับไปถึงตอนที่ตัวเองเปลี่ยนร่าง ที่เป็นทั้งเด็ก คนแก่ ผู้หญิง ผู้ชาย สักพัก เขาก็พูดต่ออีกว่า ไม่เพียงเท่านี้นะ ยังมีคนเคยเห็นเด็กอีกด้วย นางที่กำลังกินอยู่ถึงกับหยุดชะงัก พวกเขาจึงพูดต่อว่า สงสัยน่าจะเป็นลูกที่ไม่มีพ่อแน่เลย แล้วก็บอกว่านางสมควรแล้วที่ถูกประกาศจับ นางเอกที่กำลังนั่งฟังอยู่นั้น ใช้ตะเกียบจิ้มอาหารด้วยความโกรธ พระเอกเห็นอย่างนั้นจึงช่วยนางเอกจัดการกับพวกเขา แล้วบอกพวกเขาว่าพูดจาต่ำช้าทำให้ผู้ชายต้องอับอายจริงๆ จากนั้นพระเอกก็ใช้ตะเกียบจิ้มขนมที่อยู่บนจานเพียงลอยไปใส่หน้าพวกเขา และใช้จานขนมหวานทุบกับโต๊ะให้แตก และใช้เศษจานจิ้มไปที่คอของชายคนหนึ่งเพื่อขู่พวกเขา พวกเขากลัวจนวิ่งหนีออกจากร้านไป พระเอกยื่นขนมชิ้นหนึ่งให้นางเอกที่เหมือนกับเป็นการปลอบใจว่าไม่เป็นไรนะ แสดงออกมาทางสายตา นางเอกมองขนมชิ้นนั้นแล้วยิ้ม นางยื่นมือไปหยิบขนมชิ้นนั้นมาทาน ฉากนี้คืออบอุ่นแล้วหนึ่ง ในคืนนั้นนางเอกก็ลงมายืนบ่นกับม้า นางบ่นพึมพำคนเดียวว่าพวกเขาพูดจาเหลวไหลอะไรกัน เอาแต่พูดเหลวไหล แล้วยังบอกว่าเห็นนางอยู่กับผู้ชาย ตาข้างไหนที่เห็นว่าข้าอยู่กับผู้ชายบ้าง เด็กนอกคอก ลูกนอกสมรสอะไร พวกเจ้าต่างหากที่ไร้น้ำยา แต่งเรื่องหลบอยู่ข้างหลังคนอื่น สารเลวอันธพาล คิดว่าข้าอยากเป็นแบบนี้หรอ พวกเจ้าคิดว่าข้าอยากจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกวันอย่างนั้นหรอ ใครบ้างที่ไม่อยากมีชีวิตอยู่อย่างสงบสุข ใครที่อยากจะหลบอยู่แต่ข้างหลัง หลบอยู่แต่ในบ้าน ไม่อยากมีครอบครัวหรือสหายอย่างมีความสุขบ้าง ข้าก็อยากมีเหมือนกันนะ ข้าทำอะไรผิด ทั้งๆที่ข้าไม่ได้ทำอะไรผิดเลยสักนิด นางตัดพ้อ พร้อมกับร้องไห้ ขณะที่กำลังเอาหญ้าให้ม้า พระเอกที่แอบยืนดูอยู่ข้างบน ก็ได้ยินทุกอย่าง รุ่งเช้าพวกเขาก็ออกจากที่พักและเตรียมเดินทางที่ริมแม่น้ำ พระเอกบอกกับนางว่าเจ้าไปเถอะ ไปหาแม่กับพี่หญิงของเจ้าซะ นางแปลกใจที่เขาปล่อยนางไป เพราะนางไม่รู้ว่าเมื่อคืนเขาได้ยินหมดแล้ว เขาพูดกับนางว่าข้าเชื่อว่าเจ้าไม่ใช่คนเลว และเขาเชื่อว่านางเอกมีความลำบากใจ แต่นางกลับบอกเขาว่านางเปลี่ยนใจแล้ว พระเอกกลับไม่เชื่อนางและถามว่าเจ้ามีความลับอะไรกันแน่ นางยื่นข้อเสนอว่าถ้าพระเอกพานางกลับไปด้วย นางจะบอกความลับของแม่ทัพหนานสองข้อให้พระเอกฟัง และเพื่อแสดงความจริงใจ นางจึงบอกกับเขาไปหนึ่งข้อก็คือเรื่องที่หนานจี้เฟิงแกล้งเมา นี่เจ้ากลัวตายหรือไม่กลัวกันแน่ กลัวสิ ข้ามีเรื่องที่กลัวยิ่งกว่าความตาย แล้วก็มีเรื่องที่สำคัญยิ่งกว่ามีชีวิตอยู่ นางกล่าว พระเอกมองด้วยความสงสัย นางจึงชวนเขาร่วมมือกันเพื่อเข้าไปยังจวนของแม่ทัพ จากนั้นก็ชวนเขาลงเรือเพื่อเดินทางไปยังเหอหมาน พอไปถึงเหอหมานพวกเขาก็ได้วางแผนกันก่อนเข้าพบท่านแม่ทัพ ทันใดนั้นก็มีทหารมาล้อมพวกเขาไว้ขณะที่กำลังยืนโต้เถียงกันอยู่นั้น แม่ทัพหนานก็ได้ขี่ม้ามาและลงจากม้าพร้อมกับถือขวดสุราเดินมาที่วงล้อม แล้วถามพระเอกว่า เจ้าว่าข้าไร้กฎระเบียบหรอ แต่พระเอกกลับตอบว่าข้าน้อยมิกล้าข้าทำเพื่อปกป้องบารมีของท่านแม่ทัพใหญ่มีคนใช้อำนาจโดยมิชอบ จับคนกลางถนนแล้วมองไปที่รองแม่ทัพหลี ท่านแม่ทัพใหญ่ก็เสียหน้าไปด้วย ท่านว่าใช่หรือไม่ พระเอกกล่าว แม่ทัพเห็นเช่นนั้นจึงเชิญทั้งสองไปที่จวนของเขา นางเอกเล่าเรื่องทั้งหมดต่อหน้าท่านแม่ทัพและฮูหยิน ฮูหยินจึงช่วยออกหน้าให้นาง ทำให้แม่ทัพไม่เอาความกับนางเอก และก็ให้นางรักษาต่อ จากนั้นพระเอกก็ได้คุยเรื่องการค้ากับท่านแม่ทัพ พร้อมกับส่งเงินไปให้ แต่ทว่าแม่ทัพกลับบอกว่า อยากทำเรื่องการค้ากับเขา ต้องดื่มเหล้าเป็นเพื่อนเขา พร้อมกับโยนขวดเหล้าให้พระเอก พระเอกคิดถึงคำพูดของนางเอกที่ว่าเหล้าของแม่ทัพมีปัญหา เขาจึงคิดว่าไม่น่าจะมีอะไร จากนั้นก็ดื่มสุรา แต่ทว่าพระเอกกลับคออ่อนและเมาเข้าจริงๆ เดือดร้อนนางเอกที่ต้องมาพาเขากลับห้อง ระหว่างทางเขาก็เรียกชื่อนาง ด้วยท่าทางที่เมา พร้อมกับผลักนางเขาที่เสา นี่เจ้าคิดจะทำอะไร เจ้าคงไม่ได้คิดที่จะฉวยโอกาสเอาเปรียบข้าหรอกนะ แต่พระเอกกลับพูดออกมาว่า ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก เพราะข้ามองเจ้าไม่ชัด นางเอกถึงกับสตันไปแป๊บหนึ่ง ข้าเห็นเจ้าไม่ชัดจริงๆ พร้อมกับค่อยๆเอามือไปจับที่คิ้วของนางเอก นี่คือคิ้วของเจ้า นี่คือตา นี่คือจมูก นี่คือปาก เขาเอามือค่อยๆไล่แล้วแตะมาที่ฝีปากของนางเอกเบาๆ แล้วพูดว่า เหยียนหนานซิง หน้าตาเจ้าเป็นยังไงกันแน่ ข้ามองไม่ชัดจริงๆ ดังนั้นข้าจึงไม่กล้าจะเชื่อเจ้า จากนั้นเขาก็ค่อยๆโน้มตัวลงเข้าไปใกล้นางเอก นางเอกที่ก้มหน้าอยู่ก็คิดในใจว่า ช่างเถอะ ใช่ว่าจะไม่เคยจูบสักหน่อย ถือว่าโดนหมากัดก็แล้วกัน พูดเสร็จนางก็หลับตา พร้อมกับถอนหายใจ แต่ทว่าพระเอกกลับก้มลงไปมองที่แขนนางแล้วพูดว่า เลือดเจ้าออกแล้ว ฮะ นางเอกพูดขึ้น พร้อมกับลืมตาแล้วมองไปที่แขนของตัวเอง เลิกลักแล้วหนึ่ง ขณะที่กำลังดูแผลฮูหยินท่านแม่ทัพก็เดินผ่านมาแล้วเห็นเข้า คิดว่านางกำลังทำอะไรอยู่กับพระเอก จึงพูดขึ้นมาว่า รบกวนแล้วพวกเจ้าต่อกันเลยนะ แล้วก็เดินจากไป เขาให้นางนั่งลงแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะพันแผลใหม่ให้ แล้วก็ถามนางว่าเจ็บไหม ยังไม่ทันได้ทำแผลเขาก็บอกกับนางว่าปวดหัวจังเลย แล้วก็โน้มตัวลงไปซบที่ไหล่ของนางเอก แล้วพูดว่า นานซิง ข้าอยากดูดอกไม้ไฟ ตัดภาพมาที่ทั้งสองคนยืนดูดอกไม้ไฟที่สะพาน เขาบอกกับนางเอกว่าสวยจังเลยเนาะ นางก็ตอบกลับมาว่าจะไม่สวยได้ยังไงก็ข้าเสียเงินไปตั้งเท่าไหร่ ตอนเด็กเจ้าไม่เคยเห็นหรอ ขณะที่นางเอกกำลังบ่นพึมพำอยู่ๆพระเอกก็โน้มตัวลงมาซบที่ไหล่ของนางอีก ทำให้นางหยุดชะงักไป นางค่อยๆหันไปมองหน้าเขาที่หลับตาอยู่ และน้ำตาของพระเอกก็หยดลงที่หลังมือของนาง พวกเขานิ่งอยู่ในท่านั้นสักพัก พอเช้าของอีกวัน พระเอกก็ตื่นขึ้นมาจากเตียงพร้อมกับอาการงัวเงียและปวดศีรษะ เขาเห็นนางนั่งเฝ้าเขาอยู่ที่ข้างเตียง จึงถามนางว่า ที่นี่ที่ไหน นางตอบกลับไปว่าคือห้องของนางในจวนแม่ทัพ เท่าแก่ซีจำข้าได้หรือเปล่า เจ้าพูดอะไรอยู่ข้าฟังไม่เข้าใจ ตอนนี้แกล้งฟังไม่เข้าใจแล้วหรอ คงไม่ได้ความจำเสื่อมหรอกนะ นางเอกพูด ทำให้พระเอกคุ้นคิดว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วตอบนางกลับไปว่า กลายเป็นเถ้าถ่านข้าก็จำได้ แต่นางเอกกลับจับจุดอ่อนของเขาได้ ก็คือเรื่องที่ว่าเขาโกหกว่าตัวเองเป็นพ่อค้าชา แต่นางจะไม่ยุ่งเรื่องนี้ ขอแค่พระเอกปกป้องนาง หลังจากนั้นพระเอกก็กลับมาที่เรือ เขาถามผู้ติดตามว่าสืบอะไรได้บ้าง ผู้ติดตามกางกระดาษแผ่นใหญ่ออกมาวางที่โต๊ะแล้วพูดว่าเมืองเหอหมานมี3ตระกูลใหญ่ และพวกเขาก็สงสัยตระกูลม่อฉีที่ไม่พบผู้นำ แต่ทว่ากลับได้ข้อมูลสำคัญเป็นร้านค้าทั้งหมดที่อยู่ในเหอหมาน ซึ่งล้วนแต่เป็นโรงรับจำนำ บ่อนพนัน โรงทาส โรงสุรา ซึ่งมีกิจการไม่น้อย พระเอกจึงคิดว่าคำพูดของนางเอกที่ว่าในจวนของแม่ทัพมีห้องลับอยู่ และของที่พระเอกต้องการอาจจะอยู่ในนั้น ดังนั้นเขาจึงเริ่มหาหลักฐานของหนานจี้เฟิงและ3ตระกูลใหญ่ พระเอกมาที่จวนของนางเอกเพื่อตกลงที่จะทำงานร่วมมือกัน เขาพานางเอกไปที่เรือของเขา นางเดินดูรอบๆ แล้วเผลอพูดไปว่าไม่เลวเลยนะ เนี่ยครั้งก่อนไม่ได้ดูให้ละเอียด ทันใดนั้นพระเอกผู้ที่หูไวยิ่งกว่าใครก็พูดขึ้นมาว่า ครั้งก่อนเหรอ เจ้าเคยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ นางจึงตอบปัดไปว่า ก็คือครั้งก่อนที่ข้าเดินผ่านมาไง จากนั้นพวกเขาก็มาเริ่มคุยเรื่องงานกัน โดยพระเอกคุยกับนางเอกว่าคืนนี้ให้นางเอกทำให้แม่ทัพอยู่ห่างจากห้องตำราเพื่อที่เขาจะได้เข้าไป จากนั้นเมื่อเขาหาของเจอนางเอกค่อยเข้าไปหาของที่นางเอกต้องการ แต่นางเอกกลับรู้สึกว่านางเสียเปรียบ เขาจึงเสนอเงินให้กับนางเอก แต่นางไม่รับ นางต้องการอยากรู้แค่ว่าเหตุผลของพระเอกที่ต้องการเข้าไปคืออะไรกันแน่ นางแกล้งถามพระเอกว่าพระเอกมีญาติที่ถูกกุ๋ยเฉ่าทำร้ายใช่หรือไม่ เหอหมานเป็นด่านที่กุ๋ยเฉ่าใช้เข้ามา เจ้าตั้งใจมาตรวจสอบที่นี่ เจ้าสงสัยว่าท่านแม่ทัพเกี่ยวข้องกับคนที่ทำให้ญาติของเจ้า หรือไม่ก็เจ้าอยากหาพวกเขาผ่านทางแม่ทัพหนาน หรือบางทีในหมู่ศัตรูของเจ้ามีแม่ทัพหนานรวมอยู่ด้วย นางพูดจบก็จ้องไปที่หน้าพระเอกที่กำลังนั่งนิ่งอยู่ เขายิ้มและพูดกลบเกลื่อนไปทางอื่น ตัดภาพมาที่คืนนั้นพวกเขาก็เริ่มแผนการ พระเอกเข้ามาในห้องตำราของแม่ทัพ และสังเกตเห็นว่าทั้งที่ประตูหน้าต่างปิดอยู่ แต่ทำไมด้านในถึงยังมีลม เขาเดินดูรอบๆและเข้าไปในห้องลับ โดยเห็นกล่องวางอยู่จำนวนมาก เขาเลยไล่เปิดกล่องดูก็พบว่าในกล่องนั้นมีแต่เงินทองและสิ่งของจำนวนมากมายอยู่ในกล่อง จากนั้นพอเขากลับออกมาแล้วก็รีบพานางเอกกลับมาที่ห้อง เขาบอกกับนางเอกว่ามีคนผ่านประตูห้องตำราไป และบอกให้นางเอกรีบออกจากจวนแม่ทัพ แต่นางเอกไม่เชื่อและจะกลับไปที่ห้องตำราเพื่อหาของที่นางต้องการ พระเอกบอกนางว่าในห้องนั้นมีแต่เงิน หากสิ่งที่เจ้าหาไม่ใช่เงินก็ไม่มีแล้ว เขาบอกกับนางว่าหือมันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง และไม่ให้นางเอกเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่เพราะนางไม่ยอมไป เขาจึงกำชับว่า คืนนี้ห้ามออกจากห้องโดยเด็ดขาด แล้วคืนนั้นก็เกิดการต่อสู้ระหว่างพระเอกกับทหารเกิดขึ้น พระเอกจับตัวรองแม่ทัพหลี่ที่ถูกมัดมือและเอาผ้ายัดปากไว้มาที่จวนท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพและฮูหยินเดินออกมาพร้อมกับนางเอกที่วิ่งออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น รองแม่ทัพหลี่ นี่เจ้าทำอะไรอยู่หรอ แม่ทัพถาม คนที่ถูกมัดนอนกับพื้น พระเอกพูดขึ้นมาว่า แม่ทัพหนานค้าขายไม่สำเร็จ ทำไมต้องถึงกับฆ่ากันด้วย ข้าไม่เข้าใจ เจ้ากำลังพูดอะไร เกิดอะไรขึ้น ฮูหยินจึงพูดขึ้นว่า แก้มัดให้รองแม่ทัพก่อนเถอะ รองแม่ทัพหลี่จึงรายงานว่า เห็นพระเอกเข้าไปในห้องตำรา โดยมีนางเอกเป็นคนคอยช่วยเหลือ เขาจึงตัดสินใจที่จะกำจัดทิ้งก่อน แม่ทัพจึงเชิญพระเอกไปที่ห้องตำรา ขณะที่พระเอกกำลังจะเดินตามแม่ทัพไปที่ห้องตำรารองแม่ทัพหลี่ก็ชักมีดแทงเข้าด้านหลังของแม่ทัพเข้าอย่างจัง ทำให้รองแม่ทัพ ถูกผู้ติดตามของพระเอกสังหารทิ้ง แต่ทว่าบนมีดที่แม่ทัพถูกแทงกลับมีพิษ นางเอกได้ทำการรักษาท่านแม่ทัพ นางบอกให้ฮูหยินเอายาวิเศษออกมาให้แม่ทัพกิน แต่ฮูหยินกลับตอบว่ายาวิเศษนั้นเป็นของเพศเมียแม่ทัพกินไม่ได้ นางเอกจึงใช้เลือดของตัวเองเพื่อดึงพิษในตัวของแม่ทัพออกมา พระเอกถามว่าในเลือดเจ้ามีพิษหรอ นางบอกว่าตอนเด็กนางเกือบจะไม่รอดกินสมุนไพรประหลาดเข้าไปตั้งมากมาย พิษในร่างกายก็มีไม่น้อย นางจึงถามอีกว่ามีกุ๋ยเฉ่าไหม นางจะใช้กุ๋ยเฉ่าผสมยาให้ท่านแม่ทัพ แต่ท่านแม่ทัพกลับบอกมาว่าข้าไม่กิน ข้ายอมถูกพิษจนตายก็ไม่มีทางแตะต้องสิ่งนั้นอีก พูดพร้อมกับไอออกมาเป็นเลือด ไม่มีวิธีอื่นรักษาแล้วหรอ นางจึงบอกว่ามีอีกวิธีหนึ่งคือต้องใช้เลือดคนรักษาแผล แต่ต้องเป็นเลือดของผู้ชายเท่านั้น พระเอกจึงให้เลือดของเขา นางเอกช่วยทำแผลให้กับพระเอกแล้วพูดว่าเสียเลือดไปมากขนาดนี้หากช่วยชีวิตแม่ทัพไม่ได้จะทำอย่างไร พระเอกจึงบอกกลับไปว่าในชีวิตของเขาก็มีภารกิจที่ทำให้แม้ไร้ชีวิตและไม่หวาดกลัวความตายเช่นกันหากไม่มีแม่ทัพภารกิจที่มาครั้งนี้ก็ไม่สมบูรณ์และเขาเป็นคนพาฆาตกรกลับมาเขาจะปัดความรับผิดชอบไม่ได้ ซึ่งนางเอกเองก็ได้เล่าความอึดอัดใจที่ตัวเองไม่เคยคิดจะเปิดโรงหมอเป็นของตัวเองเพราะกลัวการที่ต้องเห็นคนไข้เสียชีวิตและครอบครัวของพวกเขาแตกแยกให้พระเอกฟัง พระเอกให้กำลังใจนางและขอบคุณนางที่ทำแผลให้ เจ้าไม่ต้องขอบคุณข้าหรอกแค่รับฟังเรื่องที่ข้าพูดก็เหมือนข้ามีสหายเพิ่มอีกคนนึง นางเอกที่กำลังลุกขึ้นเดินออกจากห้องเห็นพระเอกเงียบนางก็เลยพูดต่อว่า หรือบางทีอาจจะไม่ใช่สหาย ขณะที่กำลังเดินออกไปพระเอกก็พูดขึ้นมาว่า ข้าชื่อเจียงซินไป นางเอกหยุดเดิน แล้วพระเอกก็พูดต่อว่าพ่อของข้าแซ่ซีจริงๆแต่ข้าใช้แซ่ตามแม่นางยิ้มและหันกลับมาหาเขา แล้วถามว่างั้นเจ้าต้องการทำอะไรกันแน่พระเอกยิ้มและพูดว่า เจ้าโลภเหมือนกันนะ พวกเขานั่งคุยกันอยู่พักหนึ่งแล้วผู้ติดตามของพระเอกก็เดินเข้ามาพอนางเอกออกไปผู้ติดตามของเขาก็รายงานว่าเขาตรวจสอบรายชื่อทหารใต้บังคับบัญชาของแม่ทัพหนานพบว่า2 ปีมานี้แม่ทัพหนานถูกส่งมาที่เหอหมานมีผู้ที่ตายโดยไม่ทราบสาเหตุอยู่5 คนพอผู้ติดตามพูดถึงรายชื่อคนเหล่านั้นพระเอกก็คิดถึงป้ายชื่อที่ห้อยไว้ในห้องตำราของท่านแม่ทัพแล้วพูดขึ้นมาว่า5 คนนี้ล้วนตายในปีแรกที่หนานจี้เฟิงมารับตำแหน่งและหนานจี้เฟิงก็เริ่มแกงติดสุราในปีที่2